เนี่ยมันเกิดความเป็นมิตรรู้จักกันความคุ้นเคยเหล่านี้โยมนะเพราะว่าสามารถอุทิศให้ได้เหมือนกันนะมิตร นะเป็นมิตร บางคนก็เป็นสหายกัน นะภาษาบาลีก็เรียกว่า สักขาโยม สักขาแปลว่าสหายกัน นะคนที่เคยร่วมงานสาบานหรือว่าร่วม สัญญาร่วมกันมาโยมนะว่าจะรักกันว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะนับเป็นสหายกัน นะ เป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถที่จะอุทิศให้กับบุคคลท่านเหล่านั้นก็ได้ แต่ว่ามีสองประเภทก็คือบุคคลได้กระทำสิ่งนี้ให้กับเราและให้สิ่งดีกับเรา นะอย่างเช่น พระเจ้าอยู่หัวโยมในเมื่อท่านได้สวรรคตไปแล้วเนี่ยท่านได้ให้สิ่งนี้กับชาวไทย นะเราก็สามารถอุทิศส่วนกุศลนี้ให้ท่านได้ นะสิ่งนี้หรือว่าบุคคลท่านนี้ได้ให้สิ่งนี้กับเรา นะให้สิ่งนี้ให้กับสังคมให้กับประเทศชาติ อย่างเช่นผู้ที่เป็นผู้นำประเทศนโยมได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนไทยด้วยกันนะเป็นบุคคลที่ให้กับเราเราก็สามารถอุทิศความดีเหล่านี้ให้กับท่านเหล่านั้นก็ได้ เห็นไหมเพราะเรามันมีความเกี่ยวข้องนะอยู่หลายประเภทด้วยกัน แต่วันนี้นะทางเจ้าภาพได้มีครอบครัวเพ็ชรรัตน์ครอบครัวรูปอั๋นและครอบครัว เจริญจิตนะน้อมใจที่จะระลึกนึกถึงคุณของบรรพชนและบรรพบุรุษ วันนี้ก็เลยถือโอกาสขึ้นห้าค่ำเดือนห้าโยม เป็นวันที่หก แล้วก็ตรงกับวันพุธด้วย ส่วนวันสร้างเนี่ยจะตรงกับวันที่เก้า โยมนะวันที่เก้าเป็นวันเสาร์ โยมก็เลยได้ถือโอกาสนี้มารวมครอบครัวกันโยมนะ ถือว่าเป็นตระกูลใหญ่เลยนะโยมทั้งสามตระกูลเลย ทุกคนต่างก็มีใจ ตรงกัน มีใจเป็นหนึ่งอันเดียวกัน วันนี้นานๆนะโยมถึงจะมีตระกูลอย่างนี้มารวมกันสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ขออนุโมทนาเนาะในนามท่านพระครูโสภิตปัญญากร ก็มีจิตใจยินดีนะโยมนะ มีเมตตา อยากให้ทุกคนนั้นได้ร่วมกัน ทำบุญอย่างน้อยสักปีหนึ่งนะโยมถ้าโยมไปทำในช่วงของสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันก็จะตรงกับงานเทศกาลนะก็จะทำให้ มันตุกขลับสักนิดหนึ่งแต่ถ้าโยมมาทำก่อนอย่างนี้ก็ดีนะ เมื่อวานก็เป็นวันเช็งเม้งไปแล้ววันนี้ก็ได้ถือโอกาส อีกวันหนึ่ง ซึ่งมีความสะดวกนะโยมทางวัดนี่ก็ มีสถานที่รองรับ มีโต๊ะเก้าอี้ให้โยมได้นั่ง นะอันนี้โยมก็ยังมี ผ้าไตรจีวรซึ่งมีความสะดวกสบาย วันนี้ไม่มีงานคิดที่อื่นนะโยมมีเฉพาะงานที่นี่ที่เดียว ฉะนั้นจึงเกิดความสะดวกสบาย จึงเกิดความ เรียกว่าง่าย โยมก็สามารถที่จะ เข้ามา ท่านใดที่อยู่รอบนอกนะโยมนะอยู่รอบนอกได้ยินเสียงนี้แล้วสัญญาณระฆังก็ดังขึ้น เป็นเครื่อง หมายให้เราว่าอีกไม่นานนะก็จะมีการ ทำพิธี ในการสวดพระพุทธมนต์ อันนี้ก็มีพระสงฆ์ประมาณยี่สิบเอ็ดรูปด้วยกันโยม นะถ้าเป็นพระก็ประมาณยี่สิบ แล้วก็มีสามเณรหนึ่งรูปรวมแล้วประมาณยี่สิบเอ็ดรูปด้วยกัน ตอนนี้ก็นิมนต์ทั้งวัดเลยนะโยม นิมนต์ทั้งวัดเลยนะทางท่านตำรวจก็คือ การสงฆ์ มีพระภิกษุสามเณร นะก็จะได้มาเจริญพระพุทธมนต์ การเจริญพระพุทธมนต์นั้นนะโยมสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือในขณะที่พระสงฆ์เนี่ยกำลังเจริญพระพุทธมนต์นะ จิตใจของโยมอาจจะต้องเป็นสมาธิจดจ่อนะโยมจดจ่อใน ญาติที่เราเสียไป หูของเราก็ฟังพระสงฆ์สวดพุทธคุณ จิตของเราก็ระลึกถึงญาติของเราโยมด้วยกระแสแห่งพระพุทธมนต์นะโยม ไม่ว่าญาติจะเกิดในภพภูมิใดก็ตามนะที่สามารถจะรับความรู้สึก หรือจะรู้ได้ว่าญาติทั้งหลายที่โลกมนุษย์นะโยมได้ ทำบุญไปให้ได้อุทิศส่วนบุญกุศลในครั้งนี้เนี่ยไปให้เนี่ย ก็จะรับรู้ได้ด้วย ตรงนั้น ถ้าภูมิภพภูมิใดสามารถที่จะรับได้ นะถ้าเหล่านั้นก็จะยินดีว่า ลูกหลานในโลกมนุษย์เนี่ยได้มีความกตัญญูถึงแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ท่านก็ยังได้รับความรู้สึกที่ดี นะอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันกตัญญูเลยนะโยมนะก็ขอโยมรักษาความดีเอาไว้ ความดีเหล่านี้เนี่ยโยมไม่ไปไหนเลยมันจะจำของเรา บันทึกเป็น ความดีนะเขาเรียกว่าการบันทึกบุญ นะถ้าโยมไม่บันทึกบุญเอาไว้นะโยมจะระลึกบุญไม่ออกว่าโยมเคยทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ นะแต่วันนี้เนี่ยได้บันทึกบุญเอาไว้ นะบันทึกบุญของการอุทิศส่วนบุญกุศลเอาไว้ ให้กับญาติของเรา นะความเป็นญาตินะโยม ถ้าโยมมีความเชื่อถือว่า ทุกคนนั้นล้วนมีกรรมเป็นของตัวเองนะทุกคนนั้นจะต้องเป็นผู้เสวยผลแห่งกรรม ฉะนั้นบรรพบุรุษของเราในโยมบางครั้งนะท่านก็ นะเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านก็ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ไม่เหมือน แต่ไม่เหมือนเราแต่เรานะเป็นผู้ที่สามารถสร้างความดีได้ด้วยกายวาจาใจ นะก็สามารถที่จะ นำหรือว่าสั่งสมบุญเหล่านี้นะเป็นเสบียง นะบังเกิดเป็นหนทาง ดังนั้นทุกคนที่เกิดมาโลกมนุษย์นะโยมเราไม่สามารถที่จะไประลึกถึงญาติคนโน้นคนนี้ได้นะ ก็มีแต่เราที่เป็นญาติของเขาที่สามารถอุทิศได้โดยตรงเพราะเขารอญาติ รอวงตระกูลลายนะรอมานานหลายชั่วคนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับส่วนกุศลเนี่ย แต่วันนี้อาตมาเชื่อว่าญาติเหล่านั้นเนี่ยคงจะรอนะ <laughs> รอ นะ รอบุญที่เกิดจากการถวายทานนะก็มีผ้าไตรมีไทยธรรม นะรอบุญกุศลเหล่านี้โยมส่งผลให้ท่านเหล่านั้น นะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ดีเป็นความกตัญญู นะญาติเหล่านั้นก็จะได้รับอานิสงส์นะได้รับสิ่งดีๆนะบุญกุศลนี้ก็จะบังเกิดเป็นผ้านะโยมนะถ้ายังขาดผ้าอยู่ก็จะเกิดเป็นผ้า บังเกิดเป็นอาหารบังเกิดเป็นแสงสว่างก็จะมีจิตใจร่าเริงปรีดายินดี ท่วมท้นสาธุการกับเจ้าภาพด้วย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะโยมในสมัยพุทธกาลมันมีมาแล้วเนี่ย นะเวลาอุทิศบุญแล้วนะก็ ก็ลืมไปนะโยมนะอุทิศไปแล้วก็ยังไม่พอ ก็ยังมาส่งเสียงร้องอยู่สองคืนเนี่ยยังทำให้ตกใจเสียงอะไร นะรุ่งเช้าก็เลยไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเสียงอะไรนะพระพุทธเจ้าก็ทรง ทราบด้วยพระญาณของพระองค์ว่าเสียงเหล่านี้ที่ได้ยินมันไม่มีโทษอะไรแต่เป็นเสียงพระญาติของพระองค์เอง ที่รอรับส่วนกุศลและพระองค์ยังอุทิศให้ไม่พอ นะอุทิศให้ไม่พอก็เลยต้องส่งเสียงร้อง อันนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะกับครอบครัว ตระกูลเพ็ชรรัตน์ ครอบครัวรูปอันครอบครัวเจริญจิต นั้นต่อไปก็ ให้เสียงนี้ท่านพระครูโสภิตปัญญากรได้สนทนาทำกับญาติโยมออกแล้วเก้าสิบนะก็เจริญพรญาติโยม